หนังสือพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคธ แลคำแปลกับจุลยุทธการวงศ์พงศาวดารไทย ความหนา166หน้าราคา450บาท สภาพดีนะครับ ข้างหน้าเป็น รูปเก่าของวัดชัยวัฒนารามนะครับผมพระเจ้าปราสาททองสร้างในแถวบ้านเดิมท่านนะครับ ข้างหลังเป็น แผนที่กรุงศรีอยุธยานะครับ แผนที่โบราณนะครับผม ทั้งสองเรื่องนี้ เขียนโดยสมเด็จพระพนรัตน์นะครับผมวัดพระเชตุพนนะครับ อันนี้เป็นรูปเก่าของ ที่อยุธยานะครับผมพระที่นั่งศรีสันเพชรนะครับ อันนี้วัด มหาธาตุนะครับผม อันนี้ <coughs> เป็นพระปางในวัดมหาธาตุนะครับ อันนี้เหมือนจะมีงานพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นตอนที่กรมศิลปากรไปบูรณะวัดมหาธาตุไปขุดค้นนะครับ ราวๆปี 2500 2499 2500 ราวนั้นนะครับผมแล้วก็เจอพระบรมธาตุนะครับก็มีการฉลองสมโภชนะครับผม อันนี้พระอุโบสถวัดบรมพุทธารามนะครับพระเพทราชาสร้างนะครับ อันนี้ที่อำเภอนครหลวงนะครับ ที่ว่าพระเจ้าปราสาททองไปจำลองปราสาทนครหลวงมาสร้างนะครับผม อันนี้เป็น วัดภูเขาทองนะครับ วัดราชบูรณะวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับผม วัดพระอามนะครับ <coughs> พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคธแล้วก็คำแปลนะครับผม ต้นฉบับได้มาจากวัดพระแก้วกรุงกัมพูชานะครับผมได้มาพร้อมกับต้นฉบับของสังคีติยวงศ์นะครับ อันนี้เป็นสารบัญนะครับผมเริ่มจากพระเจ้าอู่ทองพระราเมศวรนะครับเป็นพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาแต่งเป็นภาษามคธนะครับผม แล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยในสมัยหลังนะครับ อันนี้จะเป็น <coughs> ส่วนของภาษามคธนะครับผมภาษาบาลีนะครับ อันนี้เป็นส่วนคำแปลนะครับ สมเด็จพระพนรัตน์วัดพระเชตุพนเป็นอาจารย์ของ <coughs> สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริกรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะครับผมไม่ใช่พระปวเรศนะครับ <coughs> แล้วก็ อันที่สองเป็นจุลยุทธการวงศ์นะครับผม พงศาวดารเมืองไทยนะครับ พงศาวดารไทยจะเริ่มตั้งแต่ ราชวงศ์เชียงรายมาอยู่เมืองไตตึงนะครับผมกำแพงเพชรแล้วก็มาจะมีนิทานท้าวแสนปมนะครับผมจะ ราชวงศ์เชียงรายมาอยู่เมืองไตตึงเสียมีราชธิดาไปได้กับ หนุ่มนายแสนปมนะครับผมแล้วก็ได้เป็นครองเมืองนะครับผมครองเมืองแล้วก็จนว่าได้ เป็นพระเจ้าอู่ทองแล้วก็มาตั้งเมืองที่หนองสโหนนะครับผมอันนี้คือย่อๆนะครับ จุลยุทธการวงศ์แล้วก็จะมาจบลงที่ จบลงที่พระอินทร์พระเจ้านครอินทร์ของกรุงศรีอยุธยาจะมาจบลงตรงนี้นะครับผม